ธนาคารออมสินร่วมสนับสนุนการจัดพิมพ์หนังสือพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและหนังสือ เก้าสิบเก้า พระบรมราโชวาทน้อมนำราษฎร์ร่มเย็นเป็นสุขสารเพิ่มเติมเป็นจำนวนเงิน ห้า ล้านบาทแก่กระทรวงวัฒนธรรม
ธนาคารออมสินก็ร่วมบริจาคในการผลิตหนังสือสองฉบับนี้เป็นเงิน ห้า ล้านบาทนะครับ ซึ่งก็เชื่อว่าจะผลิตหนังสือได้ประมาณ สองแสนห้าหมื่น เล่มนะครับ และเป็นเกียรติอย่างสูงสุดนะครับ ที่ธนาคารออมสินได้ร่วมกับ กระทรวงวัฒนธรรมในครั้งนี้ครับ
ทั้งนี้หนังสือเล่มแรกมีเนื้อหาเกี่ยวกับพระราชประวัติ พระราชกรณียกิจด้านต่างๆ ตลอดการครองสิริราชสมบัติ เจ็ดสิบ ปี พร้อมพระบรมฉายาลักษณ์ซึ่งมีภาพที่หาชมได้ยาก อีกเล่มเป็นหนังสือที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับพระบรมราโชวาทและพระราชดำรัสที่พระราชทานในโอกาสต่างๆ โดยจัดพิมพ์ไปแล้วอย่างละ หนึ่งแสน เล่ม รวมเป็น สองแสน เล่ม แจกจ่ายให้ประชาชนเพื่อน้อมนำมาปฏิบัติในการดำรงชีวิตต่อไป